สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรรำมะสัก ตำบลรำมะสัก อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองนะคะ โดยที่นี่นะคะก่อตั้งขึ้นโดยคุณป้าสงัดพรหมเมธที่เล็งเห็นปัญหาของสินค้าทางการเกษตรที่มีราคาตกต่ำ ป้าสงัดนะคะจึงได้คิดหาทางออก โดยการมองหาสรรพคุณต่างๆของสมุนไพรและเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูป และได้รวมกลุ่มกับชาวบ้านเพื่อปลูกข่าตะไคร้ไพรมะรุม เพื่อสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกในกลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรรำมะสัก ได้ผลิตภัณฑ์แปรรูปสมุนไพรออกจำหน่ายภายใต้แบรนด์พรหมจันทร์ ส่งออกไปจำหน่ายในไทยและทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นสบู่ ยาสระผม ยาสีฟัน สมุนไพรขัดผิว น้ำมันนวด ยาหม่อง และอื่นๆ อีกมากมายนะคะ และวันนี้นะคะเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับป้าสงัดด้วยค่ะ
ไผ่ขากันเนี่ย เราประกวดได้ห้าดาว
ไผ่ขากัน
จ้ะไผ่ขากัน
ใบไผ่ขากัน
ชื่อไผ่คิงขากัน ประกวดได้ห้าดาว จ้ะ ตัวนี้ดีมากเลย ถ้าห้าปีนะสามปีขึ้นไปนะถึงจะมากันน้ำมันได้ แล้วน้ำมันน่ะกันน่ะพันโลน่ะจะได้น่ะน้ำมันมาแค่โลเดียว หรือโลสองน่ะแล้วใครจะทำ ไม่มีหรอกฉันรับประกันได้ ทำก็ทำไม่ใช่ของดีเหมือนเรา ของเรานี่ตั้งใจทำของเนี่ยไว้รักษาริ้วล็อกไว้รักษาคนปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอก บำรุงปลายประสาทได้จริง เนี่ยตัวนี้ฉันนะนับถือมากเลย
สำหรับใครที่อยากซื้อผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรรำมะสัก หรือว่าจะซื้อผ่าน เฟซบุ๊ก พรหมจันทร์สมุนไพรก็ได้นะคะ มีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อเลือกชมกันเลยค่ะ